กลับมาแล้วกับ Galaxy Z Fold7 อ้าวงงเปล่างงดีคือจริงๆเนี่ยอุ้มใช้สีน้ำเงินอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีความบ้าสีมิ้นท์ยังไงไม่รู้ก็เลยต้องจัดกล่องใหม่มา แอบบอกว่าได้ราคามาดีมาก 50,000 นิดๆเท่านั้นเองสำหรับตัว 256 กิกนะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากเลย มาแกะกล่องอวดเฉยๆ ไม่เล่าอะไรด้วยนะ แล้วก็ไม่คอมเมนต์ใดๆนะคะ แกะอย่างเดียวดีกว่ามานะ แกะเลยแวบ น่ารักแน่ๆเลยอ่ะ คือสีมิ้นท์เนี่ยอุ้มอ่ะเห็นครั้งแรกที่อเมริกาใช่ป่ะที่ไปอเมริกาเขาแล้วก็ชอบมาก แต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าอุ้ยหน้าอย่างเราจะใช้สีมิ้นท์เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะคะว้า เห็นไหมบอกแล้ว น้องมิ้นท์นี่อุ้มได้แบบนี้นะคะ มาจากที่อเมริกาเช่นเดียวกัน และตัวเครื่องสีมิ้นท์อย่างอุ้ยเบามากเลยอะแล้วเชื่อไหมทุกคนทุกครั้งเนี่ยที่ไปจับเครื่องอื่นมาแล้วกลับมาจับ Z Fold7 นะจะแบบว่าโอ้โหว้าวมากไม่มีอะไรนะคะนี่ก็วางทิ้งไว้เนาะเดี๋ยวเรามาลอกแผ่นนี้นะคะ ไปพร้อมๆกันกันเลยดีกว่า 1 2 3เปิด เปิดเลย เปิดเลย นี่พับครั้งแรกพับครั้งแรกไปด้วยกันนะ นี่น่ารักมากเลยแก น่ารักมาก แล้วทำไมเราไม่ลอกอันนี้เดี๋ยวลอกอันนี้ด้วยนะคะแวบโอเค แล้วเราก็จะเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันนะคะ เปิดเลย มาแล้ว มาแล้วเรียบร้อย นี่ สวยว่ะ ดูดีมาก คือพูดไปหลายคลิปแล้วว่าถ้าจะเน้นนะ ว่าอยากถือให้พรีเมียมดูดีนะคะเนี่ยผมให้ดู มันต้อง Z Fold7 จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเซตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
มีมือถือเจ๋งๆแล้วมีสายชาร์จเท่ๆใช้หรือยัง Anti Monster Loop 240 วัตต์ สีสันจัดจ้านไม่เหมือนใคร รองรับการชาร์จเร็วทั้ง Fast Charge 2.0 SuperVOOC Flash Charge และอื่นๆอีกมากมาย ในราคาแค่ 590 บาท พร้อมรับประกันตลอดชีพ 1 ครั้ง เจ๋งขนาดนี้รีบจัดก่อนหมดด่วน
มางั้นเดี๋ยวขอเล่าเนี่ยเป็นความรู้ไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเจ้าเครื่องนี้มันเป็นมายังไงเนาะเอาแบบสเปคคร่าวๆก่อนละกัน แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากดูแบบจัดเต็มนะคะอุ้มมีรีวิวแบบจัดเต็มสุดๆไปแล้วนะ1ครั้งนะคะ แล้วก็มีสอนใช้ที่แบบจัดเต็มสุดๆไปแล้วอีก1ครั้งเดี๋ยวขอใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะคะ ก็คือสามารถตามไปดูได้ อันนี้อุ้มมาอวดเครื่องอุ้มเฉยๆเนาะตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอด้านหน้าขนาด 6.5 นิ้วกว้างขึ้นมาแล้วอย่างที่เห็นกันนะคะ หน้าจอด้านในขยับไปได้ถึง 8 นิ้วแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูคอนเทนต์ต่างๆนะคะก็จะเต็มตามากขึ้น แล้วพอเราใช้งานจริง คุณรู้สึกเลยว่าเครื่องที่บางเบาขึ้นนะคะ มันทำให้เราเฮ้ยสบายใจสบายมือสบายปวดหลังน้อยลงเยอะมากนะคะ และตัวนี้เองค่ะมากับน้ำหนักแค่ 215 กรัม จนถึงวันนี้นะคะ วันที่อุ้มเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง ตัวนี้ยังคงเบาที่สุดในโลกอยู่นะคะ เป็นมือถือจอพับได้เป็นพับใหญ่ที่เบาที่สุดในโลก ส่วนเรื่องของความบางอันนี้ก็ต้องเคลมกันไปเนาะว่ายังไงนะคะ อย่างตัวนี้เองค่ะเวลาที่พับเนี่ยตามสเปคก็คือ 8.9 มิลนะคะ เวลาที่กางก็จะอยู่ที่ 4.2 มิลค่ะก็บางมาากๆและสุดๆแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอุ้มมาเฉลยให้ฟังละกันว่าจริงๆแล้วตอนนี้ในใจอุ้มนะมือถือจอพับใหญ่นะคะที่เป็นคู่ชิงมือถือเครื่องหลักของอุ้มมันก็คือ Z Fold7 เครื่องนี้นะคะแล้วอีกเครื่องนึงก็คือ Honor Magic V5 นั่นเองค่ะตอนอุ้มมาใช้ Magic V5 ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นวันเดือนหนึ่งแล้วใช่ป่ะเราก็มีความรู้สึกเฮ้ยฉันคิดถึง Z Fold7 ว่ะพอหยิบ Z Fold7 มาใช้ก็คิดถึงกล้องตัว Magic V5 เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เอาแบบไม่เฟกนะไม่ดารานะคะก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้เครื่องไหนเป็นเครื่องหลักดี มันก็มีความดีมีความงามกันคนละแบบนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมีสิ่งที่ทดแทนกันได้ทั้งคู่นะคะก็ใช้ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งใช้ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามกันนิดนึงละกันว่าสรุปว่าอุ้มจะไปใช้ตัวไหนนะคะแต่นี่เอาให้ดูก่อนละกันนี่ด้านหน้าเห็นไหมเหมือนที่บอกไปในหลายคลิปนะคะว่าตัว ฝั่ง Samsung เนี่ยปีนี้เก่งมากด้วยความที่เขาทำจอได้คล้ายกับมือถือทรงที่เป็น bar type เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถืออยู่ในมือนะคะเราจะรู้สึกว่ามันดูหรูอะแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหลี่ยมเท่ดีพอมาเจอกับหน้าจอที่มันมีมนๆหน่อยนึงนะคะก็จะรู้สึกว่าหรูหราน้อยกว่านั่นเองนะคะรวมถึงสีด้วยสีจริงๆเนี่ยฝั่งHonor เนี่ยจะออกมาแบบทรงผู้ใหญ่นิดนึงคือสีเนี้ยปีแล้วมันก็ใช้ปีนี้มันก็ใช้ก็เลยแอบเบื่อนิดนึงนะคะแต่ว่าสีที่เป็นสีทองก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักค่ะแต่พอมาเจอสีมิ้นท์บอกแล้วปีนี้ชอบสีมิ้นท์อะพอมาเจอสีมิ้นท์แบบนี้ก็คือน่ารักเลยจบเลยนะคะเลยยังไม่รู้จะจบลงกับตัวไหนดีทุกคนอ่ะถือโอกาสนี้โหวตกันเข้ามาหน่อยดีกว่าว่าอุ้มอ่ะใช้ตัวไหนเป็นเครื่องหลักดีนะคะระหว่าง Magic V5 กับตัว Z Fold7 นะคะตัวไหนดีที่คุณอยากให้อุ้มใช้เป็นเครื่องหลักแล้วเดี๋ยวอุ้มมาตอบให้ฟังกันอีกทีนึงละกันว่าเครื่องไหนจะกลายเป็นเครื่องหลักของอุ้มนะคะทั้งคู่แบตเตอรี่อุ้มว่าฝั่ง Honor ยังทำได้ดีกว่านะคะก็คืออยู่ได้ยาวกว่าแต่ว่าฝั่ง Z Fold7 เนี่ยก็แล้วแต่การใช้งานบางทีมันก็จะมีแบบหายไปบ้างนะคะสำหรับเรื่องแบตแต่ว่าโดยรวมนะถ้าถามเรื่องความร้อนนะคะใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่ฝั่ง Samsung ทำได้เก่งมากคือหน้าจอ preview เขาไม่เคยดับเลย Honor อะดับประจำพอร้อนนะคะก็จะมีอาการดับแล้วก็เวลาที่เราถ่ายวิดีโออ่ะเวลาที่ Honor มันร้อนเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกเบาๆอยู่นะคะถ้าใครดูคลิปใน TikTok มันอาจจะพอเห็นบ้างเนาะฝั่ง Samsung เนี่ยแต่ว่า Samsung ก็จะมีนิดนึงค่ะก็คือเวลาที่มัน process ที่เป็นไฟล์วิดีโอที่เป็น HDR อุ้มว่าสีของฝั่ง Honor ทำได้สวยกว่าเยอะมากๆคืออุ้มอ่ะพูดเรื่อง งานวิดีโอเยอะเพราะว่าอุ้มอ่ะใช้มือถือจอพับนะคะที่เป็นพับใหญ่อย่างเงี้ยในการถ่ายพวก short clip เนี่ยเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องที่จะอยู่กับอุ้มได้เป็นเครื่องหลักจริงๆนะคะก็ต้องอาศัยว่าถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆด้วยรวมถึงภาพด้วยเพราะบางทีอุ้มถ่ายปกนะคะอุ้มก็จะใช้มือถือในการถ่ายปกคลิปด้วยอ่ะตัดสินใจกันไปอุ้มก็ยังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ได้แก่แล้วนะคะสำหรับตัว Z Fold7 แล้วก็น่ารักมากจริงให้ดูสีใกล้ๆอีกทีนึงสีเนี่ยเป็นสีนี้เลยเหมือนที่ตาคุณเห็นนะคะอาจจะ จริงๆก็ประมาณนี้แหละไม่ได้เข้มกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นมิ้นท์มิ้นท์หน่อยนะมิ้นท์มิ้นท์ไม่หน่อยอะมิ้นท์มิ้นท์เลยแหละเป็นสีมิ้นท์นะคะ แล้วก็ขอบด้านข้างก็จะเป็นสีมิ้นท์ด้วยเนาะด้านเนี่ยด้านล่างนะคะ ข้างๆก็จะเป็นมิ้นท์หมดเลย ถืออยู่ในมือก็เลยน่ารักแบบนี้ให้ดูน่ารักไหมน่ารักเนาะ ครับโอ้ โอเค โอเค พอใจในการอวดวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมีคลิปอีกหลายคลิปเนี่ยจะพามาดูกันนะ ก็ซัมซุงก็เดี๋ยวเตรียมเปิดตัวใหม่เต็มไปหมดนะคะ ในวันที่ 4 กันยายนนี้ไง เดี๋ยวฝากติดตามด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ